สวัสดีครับ THANAPROM สี่สิบห้า แผ่บุญเป็นกุศล วันนี้จะพามาสักการะศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครครับ ไปชมกันเลยครับ
ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานคร ตั้งอยู่บริเวณมุมด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ของท้องสนามหลวง ตรงข้ามพระบรมมหาราชวัง ถนนหลักเมือง แขวงพระบรมมหาราชวัง เขตพระนคร กรุงเทพมหานครครับ
พอเข้ามาถึงภายในเราก็จะมาบูชาเครื่องสักการะตรงนี้กันก่อนครับ จุดแรกเราก็จะมาที่หอพระพุทธรูปกันก่อนครับ ขึ้นไปกราบพระกันก่อนครับ
การไหว้ศาลหลักเมืองที่ถูกต้องนั้นจะมีอยู่ ห้า จุดด้วยกันครับ ซึ่งจะต้องเรียงไปตามลำดับดังนี้ครับ จุดที่หนึ่ง หอพระพุทธรูป เป็นจุดแรกที่ต้องมากราบไหว้บูชาคุณพระศรีพระรัตนตรัยครับ ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครเป็นศาลที่สร้างขึ้นมาพร้อมกับการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีครับ ตามธรรมเนียมพิธีพราหมณ์ว่าก่อนที่จะสร้างเมืองจะต้องทำพิธียกเสาหลักเมืองในที่อันเป็นชัยภูมิสำคัญ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่บ้านเมืองที่จะสร้างขึ้น
เดี๋ยวไปจุดต่อไปกันเลยครับ และตรงนี้ก็คือจุดที่สององค์พระหลักเมืองจำลองครับ
จุดที่สององค์พระหลักเมืองจำลอง จุดนี้จะเป็นจุดที่กราบไหว้ถวายธูปเทียนพวงมาลัยดอกไม้บูชา และผูกผ้าสีที่เสาหลักเมืองจำลองครับ
สำหรับจุดนี้ก็คือจุดที่สามคือองค์พระหลักเมืองครับ เข้าไปบูชากันเลยครับ
จุดที่สามคือองค์พระหลักเมืององค์จริงครับ จุดสำคัญของศาลหลักเมืองคือเสาหลักเมือง เดิมทีเสาหลักเมืองมีเพียงศาลาปลูกไว้กลางแดดกันฝนเท่านั้น จนชำรุดลงอย่างมากในสมัยรัชกาลที่สี่ จึงได้โปรดให้ทำขึ้นใหม่อีกเสาหนึ่ง ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครมีเสาหลักเมืองสองต้น นับจากนั้นเป็นต้นมาครับ เสาหลักเมืองใหม่นี้มีเสาไม้สักเป็นแกนอยู่ภายใน ประดับด้วยไม้ชัยพฤกษ์ ยอดเม็ดทรงมันและผูกดวงชะตาพระนครขึ้นใหม่ เพื่อให้ประเทศชาติและประชาชนชาวไทยทั้งหลาย ประสบความเจริญรุ่งเรืองถาวรยิ่งขึ้นนั่นเองครับ สำหรับศาลหลักเมืองหลังปัจจุบันนี้ มีรูปแบบเป็นอาคารครึ่งปูน ทรงยอดปราง มีมุกยื่นทั้งสี่ด้าน แต่ละด้านมีหลังคาซ้อนสองชั้น และมีมุกลดอีกด้านละหนึ่งชั้น มีหลังคากันสาดโดยรอบ เครื่องมุงประดับกระเบื้องเคลือบ ตามลักษณะสถาปัตยกรรมอยุธยาในอดีตครับ
สำหรับตรงนี้ก็คือจุดที่สี่คืออาคารเทพารักษ์ครับ เข้าไปสักการะบูชากันเลยครับ
ภายในหอเทพารักษ์ทั้งห้าจะเป็นที่ประดิษฐานของเทพห้าองค์ประกอบด้วย องค์แรกพระเสื้อเมือง เป็นเทพารักษ์คุ้มครองป้องกันทั้งทางบกทางน้ำ คุมกำลังไพร่พลแสนยากร รักษาบ้านเมืองให้ร่มเย็นเป็นสุข ปราศจากศัตรูมารุกรานครับ องค์ที่สองพระทรงเมือง มีอำนาจหน้าที่รับผิดชอบเปรียบได้กับฝ่ายปกครอง เป็นเทพารักษ์ที่มีหน้าที่ปกป้องดูแลทุกสุขของราษฎรทั้งแผ่นดิน และดูแลความผาสุกของบ้านเมือง ซึ่งต้องเปี่ยมด้วยพระคุณคือความเมตตา ละมุนละม่อมเป็นแนวทางปฏิบัติที่มีคุณธรรมครับ องค์ที่สามพระกาฬไชยศรี เป็นเทพารักษ์ที่เป็นบริวารพระยม มีหน้าที่ป้องกันมิให้ผู้ใดทำความชั่ว รวมทั้งสอดส่องดูแลบุคคลอันธพาลในยามค่ำคืน ด้วยการขี่นกแสกออกตรวจตรา และเมื่อบุคคลใดถึงฆาตหรือถึงเวลาตาย ก็นำตัวไปให้พระยมชำระความ ถ้าทำความดีก็ส่งขึ้นสวรรค์ ทำความชั่วก็ส่งลงนรก องค์ที่สี่ เจ้าหอกลอง เป็นเทพารักษ์ประจำหอกลอง มีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบเหตุการณ์ต่างๆ อันเกิดขึ้นในแผ่นดิน เป็นต้นว่าคอยรักษาเวลาย่ำรุ่งย่ำค่ำและเที่ยงคืน เกิดอัคคีภัยหรือมีข้าศึกศัตรูยกมาประชิดพระนคร องค์ที่ห้า เจ้าเจตคุปต์ เป็นเทพารักษ์ที่เป็นบริวารแห่งพระยมราช มีหน้าที่จดความชั่วร้ายของมนุษย์เพื่อรายงานพระยมราชเมื่อตายไปครับ จุดที่ห้า เติมน้ำมันพระประจำวันเกิด เพื่อให้ได้รับการคุ้มครองดูแลชะตาจากเทพนพเคราะห์ และสะเดาะเคราะห์ให้รอดพ้นจากทุกภัยอันตรายทั้งปวง นำพาให้ชีวิตพบความสว่างไสวเจริญรุ่งเรืองครับ ผู้ที่สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญประจำเมือง อย่างเช่นศาลหลักเมือง ด้วยความศรัทธาในเทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองดูแลรักษาแผ่นดินบ้านเมือง เป็นการสร้างกำลังใจให้แก่ผู้ไหว้ เกิดพลังในการต่อสู้ชนะปัญหาอุปสรรคต่างๆอย่างมีสติ ย่อมอยู่บนแผ่นดินนั้นอย่างมีความสุขความเจริญ ประสบความสำเร็จทั้งในชีวิตหน้าที่การงานการเงิน ประสบแต่โชคดี เป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวครับ
ได้ทำการสักการะศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ